เอ้ยเอ้ย นู่นน่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็พบกับเราในช่องสีดอโพเงินนะครับแม่แม่ มาดูน้องโพเงินอิ่มอะไรครับแม่แม่
กินแต่ไหนที่มันชอบกินก่อนเด็ก ไม่กินขนุนเสยเลย
ดูครับ กิน
ได้แตงมันกินแตงโอ้ไปเอาแตงอยู่ในถุง
กินกล้วยนะครับแม่แม่กินกล้วยจนอิ่มไม่กินแล้วครับ ทิ้งขนุนแล้วนะครับแม่แม่โอ้ดูครับคำใหญ่มากๆเลยคำนี้กล้วยครับผม ดูครับชาวบ้านก็ใจบุญนะครับผม ท่านหาอาหารหา อาหารหา ของกินมาให้น้องโพกินนะครับแม่แม่
โอ้มันใหญ่เกินลูก
ดูครับ
ไปนั่นจะให้เจ้าของข้างใครวางก็ได้หรอกนะ ให้เจ้าของ
ดูครับ
เอาวางให้เจ๊น่ะยังไม่อิ่มเลย
อาหารของน้องนะครับ เต็มรถ พ่อควรเลยนะครับผมวันนี้นะครับแม่แม่ ดูครับเรียกกินมากเลยวันนี้น้องโพนะครับแม่แม่ชาวบ้านท่านใจบุญนะครับผม ดูครับมอบ มอบแตงกวานะครับแม่แม่แตงกวาถุงใหญ่ให้น้องโพไปกินที่พักนะครับ ดูครับ ปกติถ้า ขนุนนะครับแม่แม่อยู่บ้านนี่จะกินจนแปลนเลยครับกินจนเกลี้ยงนะครับผมแม่แม่แต่ตอนนี้น้องเริ่ม จะ จะจับเล่นแล้วนะครับแม่แม่
โอ้ยด่าเขา
ดูครับ
ไหม เออเหยียบหรือเปล่า
ขนุนสุกนะครับแม่แม่ขนุนสุกนะครับ ขนุนสุก ดูครับนี้ฝั่งนี้ก็จะทิ้งไปแล้วครับผม ดูครับ เดี๋ยวคนนี้ก็จะเก็บไปให้กินที่พักนะครับแม่แม่ขนุนสุกนะครับเพราะว่า น้องโพถ้าอิ่มแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแม่แม่จะทิ้ง น่าเสียดายมากๆเลยนะครับผมผมก็จะเก็บ ไปให้ ดูครับอยู่ ในรถมีอะไรอีกครับแม่แม่ ดูครับไปดูครับผม กินกล้วยนะครับแม่แม่กินกล้วย ครับ อยู่ในรถของควันนี้ก็มีขนุนนะครับแม่แม่ ขนุนกับแตงกวานะครับดูครับแตงกวา โอ้โห อาหารของน้องโพเงิน เหลือกินเพียบเลยนะครับวันนี้นะครับแม่แม่